อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ตีตัวเมื่อไหร่วะ
เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแต่ไซพ่อ
ไว้เอาแม่ตะเคียนขึ้นครับ
ฮะมื่อนี่บ่มาใหม่ๆเลยมันบ่
ครับผม
ค่ะ
เอาเพิ่นมาพักไว้ก่อนมื้ออื่นมื้อสันมันดีแม่ครู่จัง
มือมืออื่นเพิ่นจังสิเอาขึ้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สิพาเอาคืนค่ะ
นี่ครับ
มาจังไดก่อค่ะเบ้าสู่ฟังเนี่ย
เมื่อวานนี่เนาะ
บ่มืออื่นเพิ่นจังสิเอาขึ้น
อ๋อมือ
เพื่อดีเฮาขึ้นจากน้ำเพิ่นได้ว่ามืออื่นเพิ่นสิเอาไปวัด
มือนี่เนี่ยเอาตะเคียนไม้ขึ้นมาจากน้ำซื่อ
ครับผมครับ
เมื่อเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ทันได้เอาขึ้นเนาะ
มาพักไว้
บ่ครับมื้อคือเมื่อวานนี้มันอยู่พุ่นวันนี้เลยว่าเพิ่นว่าให้เอามา
อืม
เพิ่นเอามาไว้
เพิ่นว่า
ขึ้นนี่
มาคืนกับหมองแม่ยา
ให้มาเอาขึ้นหม่องไอ้เรือ
ครับ
หมองเดียว
โบราณ
จ้ามา
หม่องหม่อง
ๆ
เรียก
เรือที่เอาเรือขึ้น
เพิ่นเห็นมาแต่ไสค่ะเจออยู่หม่องใด
เพิ่นเอามาพักไว้ก่อนมื้ออื่นเพิ่นจังสิมาเชิญคืนค่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันครับมันก็เพิ่นก็ล่องมาน้ำน้ำเพิ่นเพิ่นไปขึ้นอยู่ท่าพุ่น
จ้าแม่ครูสิพา
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่
มาเอาไป
เพิ่นลอย
นเลยว่าให้เอาลากเอามานี่เอามาขึ้นอยู่หม้องท่าหม้อง
เชิญขึ้นไปไว้วัด
ค่ะ
เดียวกันนี่นะ
อืม
เอามาขึ้นท่านี่
ครับ
แม่ครูเพิ่นสิมามื้ออื่นเนาะ
บ้านหยังคะนี่
มื้ออื่นครับ แต่ว่าเพิ่นมามื้อนี้ล่ะนี่เพิ่นมาแล้ว
อืม อืม
แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจังสิ
อืม
แต่ว่า
เอาขึ้น
เอาจักโมงมื้ออื่น
บ่ฮู้คือกันต้องถามรายละเอียดเพิ่นก่อน
อืม
มื้ออื่นสิบห้านาฬิกา
อืม
ตอนเลือกขึ้นกับพี่นี่บ่ครับที่เห็นว่าตัวเลขสามหนึ่ง
เออ สองคนครับกับอันนี้ด้วย
กับไอ้รวย
แม่นครับ
อันนี้ไอ้หยัง
นี่อันช่างโถครับสร้าง
โอ้สร้างโถ
อ๋อ
ครับผม
เพิ่นเพิ่นอยู่กับอัน
สร้างโถ
ครับผมนี่ล้าบางหันผมกับพากันมารูปที่นี่ล้า
อยู่กับบัวไซเนาะ
อยู่ไสอยู่ไส
นี่พากันเห็นนี่เลขผมเห็นเป็น
ไอ้
เห็นเลขหก
เก้าซี
โถไอ้โถ
อยู่แล้วนั่น
กับศูนย์ซี
อันนี้
เต้
นี่ครับ
ไอ้โถ
เก้าสี่กับ
อันนี้ไอโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ไหมอ้ายสี่
ไอ้โถ
นี่ครับ
ไหมก่อนมองใด
จ้าอันนี้ไอ้โถไอ้รวย
เห็นเลขใดก็
เลข
ไปใส่แล้ว
เก้าซีกับศูนย์ซีครับเนี่ยนะครับมันมันเบิงเบิงเบิงคือเลขศูนย์แล้วก็เลข
เก้าสี่กับศูนย์สี่
ค่ะ
ซีนี่นะครับ
โอ้พี่น้องเห็นคือเพิ่นบ่
ครับ
ครับเพิ่นก็เหลียวเบิงคือ
น้อนี่เนาะ
เอาขึ้นมานี่เห็นเลยติ
กัน ครับนี่แหละขึ้นแล้วก็มานั่งก็มานั่งล่างเพิ่นละรูปมากก็เห็นจังซี่แหละครับ
เอาขึ้น เอาขึ้นจากน้ำยังเปียกๆอยู่นี่
อ๋อ
เปียกอยู่แหละครับ แล้วก็ล่างพร้อมขึ้นบางไดหั่นนี่ครับ
จ้า
พี่น้องได้ให้ดู
ขึ้นมาใหม่ๆ
ขึ้นแล้วก็มาล่างฉี่ตมฉี่หยังออก
ชัดๆอีกก็
ไม่ไม่สดสดๆเห็นแดง
เมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ
จึง
นั่นล่ะเจ้าทายเมืองทามันเห็นนี่
เออมาทำความสะอาดค่ะ
อืม
โอ้
เอาเพิ่นเห็นเก้าสี่กับศูนย์สี่เด้อพี่
เพิ่นมาพักไว้ก่อน
เก้า
น้อง
มือสันมันดีกับ
สี่กับศูนย์สี่
ๆพี่โทเนี่ยเป็นคนมีเส้นตอนที่ผ่านมามันก็เห็นอยู่หัวเรือ
แต่แอดมินนี่บ่เห็นดอกเด้อ
เห็นเบิ่งตัว
สามหนึ่ง
อ่า
ใดพี่น้อง
แต่ก็ตรงเนาะพี่เนาะ
ส่วนพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะ
ไม่กะอีหลีล่ะสี่ตัวพี่
ครับผมก็ถือเลย
มือเลข
น่ะนะ
แม่นบ่
มือเห็นมือมือใดเลขเล้าออกที่สามเด้เห็น
แต่ว่าเห็นเลขหกน้ำเพิ่นอยู่
เลขสี่
มือเลขสาม
ผมเห็นเลขสามนี่ตัวนี้ผมก็เห็นอยู่อยู่หันอยู่
ออกเลขลาว
อาจจะคือหก
ในน้
เด้
สองข้างบน
ำผมไปเอาเป็นคนเอา
บ่
เห็นยังไงออก
มาขึ้นมาอยู่ทานะเพราะว่าเพิ่นว่ามาติดติดเคินติดเกาะครับ
ข้างบนน่ะเห็นเป็นหกสอง ข้างล่างนี่นะจะเป็น
ก็เลยพากันไปเอาขึ้นมา มาไว้อยู่หัน
เอาเก้าสี่
สี่ศูนย์
ตอนเรือล่ะพี่
เพิ่นว่าสี่ศูนย์
บ่สี่ศูนย์
เรือ
เราก็เห็นได้บ่หั่น
แมนแต่ว่าสี่เห็นชัดนะคะ
เรือกับเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นไกลๆนี่ล่ะมาน้ำ
อืม
ท่านผู้ชม
กันนั่นนะ
สี่เห็นชัดบ่
แต่ว่าเพิ่นเห็นเป็นเลขสิบ
แมน
สี่ให้
สาม
มอง
เบิ่งนะเจดัง
ก็เลยพากันเข้าบ้าน
เพิ่นสี่หั่นล่ะค่ะ
อยู่หม่องใด
ไป
ใส่หม่องใด
นี่แม่ค่ะ
ไปบอกพวก
เลขสี่อยู่ไส
โทษเด้อ
งานศพว่าเห็นเลขสิบสาม
อันนี้เลขสี่ชัดแจ๋ว
ครับเรือเห็นแตะหัวโผล่ขึ้น
บ่ เอาพี่น้องเห็นคือเจตังบ่
อันนี้จะเป็นเลขสี่ชัด แต่ตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นหกสองนี่
อืม
หกนี่สองชัดแจ๋ว
อืม
อันนี้หกอันนี้สอง
อืม
นี่เด้ถามไปด้วยนี่เพิ่นมา
อันนี้เป็นสี่
อืม
สี่ศูนย์หรือสี่สามนี่
เรื่องเพิ่นมา
เอาพี่น้อง
ตลอด
อ่ะ พี่น้อง
บ่ได้เขียนให้เด้อ
มาแตะมือแรก
ผู้ใดเห็น
ฟังเสียงเว้าเอา
ผู้ใดถ่ายรูปติดดวงวิญญาณแม่ตะเคียน
มีหกมีสองมีสี่มีศูนย์ละเอา
นี่เด้เพิ่นนั่นนี่เด้นี่นี่เด้เพิ่นมาเข้าเพิ่นนี่ล่ะมือมือว่านนี่
แต่ว่าแต่ว่าบ่อีบีแต่ว่าเขาบ่ไทย
ว่าจะได
ตำเด้
อีบีท้ายที่ว่าเป็นหนาน่ะนะที่ว่าเป็นหนานะ
อืม บ่ อืมแล้วเขาเจ้าติ
อืม
เมื่อวานนี่
เออมือมือแรก
มือนั่นน่ะมือมือเขามาอ่านมาจุดธูปบอกเพิ่นน่ะ
จุดธูปบอก
เพิ่นมาลงบ่ครับเพิ่นมาลงล่าง
อืม
แต่ลงบ่ลงแล้วบ่ฮู้อันนั่นไปกอดเพิ่นอยู่ในน้ำก็เห็นแสงอยู่ในอันแม่
สิงหลัง
ครับ
เพิ่นนั่น
อืม
เป็นแสงจางปางเข้าไปลึกๆในในพุ่น
กอดมือใดแม่
มื้อมื้อวานติวานมื้อใด
เมื่อวานเมื่อวานนี่ล่ะ มือเออมือก่อนมือก่อน
บ่ มื้อก่อนอืมมื้อเห็น
มือแรกเลย
วันที่เก้าวันที่
มื้อแรก
เห็นมือแรก
เก้า
จ้า
กอดมือแรก
จ้า
เห็นหยัง
เห็นแสง
เห็นแสงงามงามแสงจางปางใสเข้าไปอยู่ในเพิ่นก็ใสลงไปลึกๆๆๆพุ่นน่ะ
ค่ะ
เป็นตางามมาสั่น
อ๋อเห็นเลขว่าบัดนี้
บ่เห็นเลขแล้ว เห็นแต่แสงสว่างเข้าไปในในพุ่น
อืม มีแต่สร้างนี่บ่เห็นเลข
เออมันจะสร้างเพิ่นเห็น
สร้างนี่เพิ่นเห็นสามตัวหนึ่งนี่
จ้ะ
ไป
ฮะ
สร้างโถนี่เพิ่นเห็นสามตัวหนึ่งมือแรกอะนะ
ฉันบ่เห็นตัวเลขดอก
มือแรกเห็นสามตัวหนึ่ง
เออบัดนี้เพิ่นกลับ ไปบอกเขาซื้อเลขเรา
โอ้ ตัวใดเลขแล้วก็ถึก
มันออกสามหนึ่งนี่ครับ
คือ มันออกสามหนึ่ง
อ้าจะเห็นสามหนึ่ง
อืม ครับ
บัดนี้
ผมเห็นสามผู้หนึ่งมันว่าเอาแต่เคียนกันหนึ่งว่าซั่นก็เลยสามหนึ่งคนก็ซากันซื้อกันถือกันอยู่
ก็เลยถือเรา
ครับ
แมน
เอาบัดนี้เลขย้ำเลขไทยเนี่ยมา
นี่แหละงวดนี้ เลขไทยผมง
บ่แม่นที่ว่าไม่เห็นที่ว่า
ไม่ได้ดีกว่าอันนี้ผมจะซื้อเลขแล้ว
บ่แม่น อ๋อเอาเล่าไปก่อน
ผมมือแรกนี่เลขเล่าครับ
เอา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 เหล้าไปก่อนก็ได้เอา
ก็เลยว่า
เออ
เอา
ศูนย์
เอาเห็นด้วยใส่เห็นด้วยใส่
เพราะว่า พากันขอนี่ล่ะครับนี่ผมเห็นเลขเก้านี่ เลขสี่
ฮะ
ผมรูปตอนแรกมันดำๆผมก็เลยรูปไปรูปมามันก็เป็นขึ้นเป็นเลขนะครับ
เห็นตัวไหน
ผมเห็นเป็นเก้าซีกับศูนย์ซีนี่แหละครับ
เก้าสี่กับศูนย์สี่
เก้าสี่กับศูนย์
ครับ
เก้าสี่หรือ
สี่
อืม
ศูนย์สี่
เอาไปเพื่อนบ้านเฮ้ยต่อ
ครับพอ ได้พอครับ
สิเอาไปเพื่อนบ้าน
ครับ
อย่าไปล้าง
เอาไปเพื่อนบ้านก่อน
เล่าครับมือนี้เล่า
เอาเอามือนี่ครับ
เก้าสี่กับศูนย์
นี่ละเล่า
อ่าเดี๋ยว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 
สี่
จังที่ถือบ่ถือก็จะว่ากันเหรอเนาะเออถูตามนี่แหละครับ
เอาเห็นเห็นตามนั้นเนาะเห็นตามนั้นก็บอกพี่น้องแบ่งปัน
ครับตามนั่นแหละครับ
เห็นตัวใด
ซื่อๆนี่แหละ
เห็นตัวไหนนะ
บอกตัวนั่น
ตัวไหนก็เห็นตัวไหนก็
ก็ ก็
ตัวไหนเนี่ย
ศูนย์ซีกับเก้าซีครับ
เอา
ศูนย์สี่กับเก้าสี่
ครับ
เอาไปเก็บ
ผม
อ่ะตำลาวนะคะเก้าสี่
เก็บไว้ไปรัฐบาล วันที่สิบหกน้ำเนาะ
เอากับซีเก้าเด้เลขข่อยคือเก้าเด้เจ้าบ่ได้ลงตี
เจ้ โอ้ย
เก้าสี่ศูนย์สี่
เอาที่ว่ามือนั่นเด้มือแม่ครู่เขา
เออได้ไทยอยู่
อันนั้นเวลา รถน้ำมนต์น่ะผมก็เห็นอยู่ในเงินแดงจึงคืออยู่ซีเก้าเลขอาจารย์เหนือดวงกับซีเก้าคือกันเด้
โอ้
โอ้รัฐบาลไทย
เว้ย อืม
ให้เอาสี่เก้า
เอาเก็บไปไว้
บังเอิญ
เก้าสี่คือกัน
แม่น ครับผม
อะค่ะ
จักสิถือบ่
บังเอิญมาตรง
แต่ว่า
ถือแล้วเนาะ
กันตอนนี้
ผมก็เห็นเป็นแดงจึงคืออีหลีมือน่ะ
เอาเอา
แต่ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็เอาตาม
พอดีเห็นอยู่เงินเนาะ
ถือก็ถือ
เล่าไว้ก่อนเนาะ
ถือก็ถือวันที่สิบหกคู่
ครับผม ครับ
ผู้ใดมักแต่เจ้าค่อยเอาเนาะ
แมนครับผู้ใด
เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
ผู้ใดมักก็เสี่ยงโชคไป
ค่ะ
แม่นบ่
อาย้ำตัวเลขอีกทีหนึงตัวจะ
สี่เก้ากับศูนย์เก้าครับมื้อนี้ครับหวยเล่าลองซื้อเบิ่ง
สี่เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์สี่
ตำเล่า
เออศูนย์สี่เห็นบ่เลยกลายเป็น
ศูนย์
ศูนย์สี่
ศูนย์เก้าไว้เลยเด้ว่า
สี่
นั่นเอาเอาลุยลุยลุยเอาเอาเอา
แต่ว่าเก้าสี่นี่รัฐบาลไทยเนาะ
ลุยแล้วลุยแล้ว
โอเคครับ
ลุยแล้วลุยแล้ว
อ่ะพี่น้องคะสำหรับ
เอาสร้างโถสร้างโถ
เป็นแนวทางไว้เนาะ
ตัวเลขนะคะแต่ถ้าเป็นรัฐบาลก็อย่าลืมนะคะ
โอ้ยอยากไอ้กล้องแน่จังหน่อย
แม่เห็นแม่ยายแม่ตะเคียน
ตำลาวไปจนตำไทยนะคะ
เอามันก็บ่แน่เด้เนาะก็เห็นดีๆเนาะ
เก้าสี่ศูนย์สี่นะคะ
ดีใจแฮงหาเห็นแม่ตะเคียนดีใจ
จะเอาทุนไปต่อรัฐบาล
อ่ะสำหรับ
แฮง
ไทยเนาะครับเนาะเอามือแรงสักวัน
คลิปนี้สุกๆมันหมานสุกูสุกคนเด้อพี่น้องค่ะ
เนี่ยแต่ว่ามือนั้นเราเลือกขึ้นเนี่ยฝนตกเลย
ฮะ ว่า
ครับขึ้นมือขึ้นมือเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาขึ้นวันที่สิบแปดฝนตกเลยเด้ครับ
อ๋อ มันเป็นแบบอย่าคือเพิ่นอันหูเลยเนาะ
อืม แม่นครับนี่มือนี้ฝนก็จีตกเห็นเบิ่ง
นี่
แต่ว่ามือนั้นขึ้นปุ๊บตกเลย
ล่มมาแล้วบัดนี้
ตกข้าวเดียวนี่แดดๆนึงสิล่ะแล้วก็เศร้าเลยครับ
อืม
มือนั้น
แสดงว่าเอาคืนไอ้
แม่น
ห้าก้อนน่ะก็ได้เล่า
ครับลาวทั้งเลขไทยก็ได้ครับ
ห้านี่ก็คิดว่าสิเป็นเล่า แต่ว่าห้านี่ก็ต้องเล่ากับไทยอีก
ครับ มันกับบ่เนี่ยนะ
นะคะ แต่ว่าไทยนี่เก่าซีเนาะ
ครับ แต่ว่าผมมันบ่มักเข้าซีซีเข้าเพราะว่ามือนั้นผมเห็นอยู่เงินนะมือแม่ครู่เพิ่นมาเฮ็ดพิธีสะเดาะเคาะเปิดเปิดดวงให้
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็เห็นอยู่เงินมันแดงคืงอยู่เพราะว่าฉันเห็นเกี่ยวอยู่กับเงินน่ะมันมักถึกนะผม
อืม โอ้
อืม
ตัวตัวที่แดงนี่เก้าซีแม่นบ่
ครับผม มือนั่นน่ะผมก็ไปเก็บเงินในแบงค์ยี่สิบมันก็ออกสองศูนย์ผมมาที่ซื้อสองศูนย์ผมซื้อว่าทันมันก็ออกสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ ป้าดสร้างโทนี่เป็นคนมีเส้นตัวเลขตัวนี้
ครับ มันก็ผูกพันอยู่แต่ยังสี่ล่ะ
โอ้เพราะว่าเจ้าเป็นคน
ยังไหนก็ได้มาหา
บ่แม่นจังไดเจ้าก็เป็นผู้เอาขึ้น
แม่นมือเรือผมก็
เพิ่นก็เลยสิให้โชคเจ้าเนาะ
บ่ท่านบ่ท่านได้ได้ดีซ้ำเพิ่นดอกเพราะว่ามันก็
อืม
ลุ่มๆดอนๆอยู่ มันท่านได้มีดวง
ค่ะอ่ะพี่น้องจะได้ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเป็นแนวทางนะคะตำลาวยาวไปจนถึงตำไทย
อืมก็ลองใส่วิจารณญาณเบิ่งครับ ถ้ามันถือมีโชค ครับผม
เพิ่นให้ตำลาวก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นขึ้นมาใหม่เพิ่นอาจจะให้เฮายาวฮอดไทยก็เป็นได้นะคะ
ครับ แต่ว่าเขาเจ้าถือซุมือเด้หวยเล่าน่ะ
ค่ะ
แม่นถือว่าหันเขาเจ้าก็มีคนถือกับเบิดบ้าน
มื้อนี้ลาวออกบ่
ใช่ครับ
มื้อนี้ออกบ่ลาว
มื้อนี้ออกนี่แหละครับเล่า
โอ้นะคะ
มื้อนี้ออกวันจันทร์พุธศุกร์
ค่ะ
มื้อวันศุกร์นั่นดิผู้เสือขาวๆเนี่ยเพิ่นก็ถือกับไอ้รวยก็ถืออีกกัน
อืม ค่ะ
ครับถือผู้ละยี่สิบบาท เขาเจ้าบ่ได้ซื้อหลายหวยเล่า
อันนี้บ้านหยังค่ะ อันสร้าง
บ้านปลาข้าวครับ
บ้านปลาค้าว
ครับ บ้านปลาขาว
ตำบล
ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์
ค่ะ
ครับคันซื้อก็มา
เฮ็ดบุญได้
ขอเพิ่นบางทีปลาไทยก็มาตั้ง10กว่าคนพุ่นเพิ่นมาเพิ่นมาเบิ่ง
ค่ะ
ถึงมั่งนี่บ่
นี่พร้อม เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็กลับเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าสิมาใหม่เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นก็มาจุดธูปขอหวยขอหยังอยู่เรือแล้วเพิ่นก็มานี่
อืม
นี่ละมื้อนี่เพิ่นก็สิเอาไป
ค่ะ
มื้อมื้อเพิ่นสิเอาไปครับ
มื้ออื่นเพิ่นสิเชิญไปเนาะ
ครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมานั่นฝนสิตก
อืมเอาเว้าปุ๊บมายามใดฝนตกยามนั้น
แม่นแต่ว่ามื้อนั้นเอาเรือขึ้นไอ้ท้องมาบ่
ค่ะ
มื้อนั้นฝนตกเด้ตอน
ค่ะ
เอาขึ้นปั๊บฝนตกข้าวเดียวเศร้าเลยแล้วก็หายไปเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่แน่ฝนอาจสิตกนะครับผมก็พูด
อืม ค่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วพี่น้อง
เออลงไปแล้ว มาแล้วลงมาแล้ว
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับสี่เก้าเก้าสี่แค่นี้ครับเอา
สี่เก้าเก้าสี่ แค่นี้เนาะ
เพราะว่าก็ลูกไปก็เห็นอยู่นี่ตอนแรกผมมีตัวเลขเนาะลูกไปก็ขึ้นมาเนาะผมก็เลยเนี่ยมาทางเบิ่งว่าเลขตัวใด
ค่ะ
เป็นอย่างว่าศูนย์สี่ศูนย์สี่อย่างก็สี่ศูนย์สี่มันว่า
ค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นมาเทื่อใดขึ้นเห็นเทื่อแรก ขึ้นเทื่อใดออกเทื่อนั้นเห็นเทื่อแรกเทื่อใดออกเทื่อนั้น
ครับมาอยู่นี่มือนั้นหวยเล่าออกหาเก่าคนจุดถูกได้หาเก่า
ค่ะ ค่ะ
ออกหาเก่าอีหลีตรงตรงๆก็ที่ว่า
ใช้รถ
เอาวะแล้วเจ้าได้จุดเบิ่ง
เพราะว่า
ท่านผู้
คาถา
ตอนไทยเห็นหน้าเพราะ
ชมนะคะสำหรับ
ให้แฟน
ว่าเพราะว่าอยู่
คลิปนี้นะ
เพจดี
ช่วงนี้
คะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับ
เนาะจุดไปได้เมื่อวานนี่แม่ พอแล้วมาจุด
ช่วงนี้
ตัวเลขของช่างโถนะคะ
ที่นี่แหละจุดไปอีกเด้เออ มาทามันขึ้นเจ้าได้
ถ้าขึ้นย่ำใดกระถือ
เพราะว่าตอน
เห็นไหน
เท่านั้นนะคะเห็น
อันหัวมา
โอ้ย
ตัวใดออกตัวนั้นนะคะสรุปคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณ
ตอนหัวอวยบางพุ่นเนาะ ที่ตอนนั้นตอนนั้นอวยหัวบางพุ่นมันจะอยู่ช่องนี้ตอนแม่ยายยืน
ในการรับชมนะคะ
เห็นบ่ตอนแม่ยายยืนอยู่ช่วงนี้นี่เห็นนี่เห็นเป็นรูปภาพ
สวัสดีค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ。